ไม่เป็นไร
หยุด
หยุด ดึงมาไหมดึงมาไหมดึงมาไหมดี
จับมันไว้
อืม มันยืนดูนี่
หินนิดเหรอ ไม่หิน
ๆ
เก่งจังเลย เห็นแฟนไหมน่ะ
ไม่เป็นไร
หยุด
หยุด ดึงมาไหมดึงมาไหมดึงมาไหมดี
จับมันไว้
อืม มันยืนดูนี่
หินนิดเหรอ ไม่หิน
เก่งจังเลย เห็นแฟนไหมน่ะ
ป้าคะ สบายตัวแล้วคุณไม่สนใจสาวเลยเหรอ
อืมนิ่งเลย
หมดแรง หมดแรงแล้วนะ
ๆนี่มันเท่าไหร่
สิบหก
สิบหก
วันนี้น้ำเชื้อมะค่าครับ
บัว
วันนี้วันที่สิบหก
บัว
สิบหกเดือนสาม ปีหกห้า เอ้ย
หกแปด สิบหกเดือนสามหกแปด
หกห้าเลย น้ำเชื้อมะค่าครับ วันที่สิบหกเดือนสาม ปีหกแปด
เต็มสลิง
สลัดดมผู้ชาย
ตัวอย่างเยอะเลย
ยากสิ
บัวถ้ามันสายหางมันก็อยากเล่นแล้วแหละ มาที่แรกหางมันจุกดากไปเลย
เอามะค่าไปเข้ากรงไป
มาข้าเข้ากรงไป มาข้าเข้ากรงไป ไม่เข้า เข้ากรงไปไป เข้าไหม
มาชาลอตมาเร็ว
เออเออเออแม่เหยียบตีน
มอค่าไป
ถ่ายเรื่อย
มานี่ มาข้าเข้ากรงก่อนไป
มาเข้ากรงไป เปิดประตูเข้ากรงเลย
มาข้าไป
อืม
ฟังหัวฟังนี่
เอาเลย
สูตรเดิมอีกแล้วมึงเนี่ย
หกสิบหกโล
ไม่เปิดแสงเหรอ
โอ้เสียงดังครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห จับรีบเลย ตัวใหญ่แท้
บอกค่ะครับ เอ้า รำคาญครับ
ดูหน้าชาลอตนะ
รำคาญมากเลยด้วย
อื
เสียงน่าแสบแก้วหูเนี่ย
ม
ฮะ
เห็นเมื่อไหร่ก็เปิดแฟลช
เสียงแสบแก้วหูจังเลย หืม เสียงดัง
อันนี้เหนื่อย
ไม่ฟังตาตุ๋ยหมดแล้วน่ะ
มันอ้วนเลยเหนื่อยครับ เมื่อกี้เห็นครอบใหม่
ไว้
โอ้เปิดยังหยอก
โปรตีน
กิน เอฟ วัน เอฟ วัน
โปรตีนมันหลาย
เข่ากันแล้ว
เอาอ๋อ
แม่นผมกินเข่าอะ กิน เอฟ วัน เปลี่ยนตลอดเด้ เดือนนี้สีแดงเดือนหน้าสีเหลืองเดือนหน้าสีม่วง
มอข่ากับไอ้อันนั้นเพื่อนให้เพื่อนให้ เปลี่ยนอย่าให้กินไก่มันคัน
แล้วถ้ากินสมาร์ทฮาร์ดมันเหม็นเลย
เชี่ยขี้เหนียวมันเหม็น
แพงด้วยประเด็น
ขี่บ่เป็นก้อนทอส่ำอันนี้เนาะ
บ่
แม่ไหม ฮะ เอาเอาอย่างนี้
เสร็จแล้ว